ทายกันมาว่าเราจะได้ secret ไหม ก่อนดูทายก่อน <laughs> secret ส่งมา วันนี้เราจะมาแกะกล่อง Pop Mart กัน เป็นคลิปแรกที่พูดอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่ว่าอยากจะมาแบบ พูด สดๆ ไม่ต้องแบบ voice over อะไรอย่างนี้ มาดูกันว่าเราจะได้ อะไรบ้าง อันนี้ก็คือ Pop Mart Teletubbies แล้วมันก็จะมีทั้งหมดเนี่ย แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าในกล่องเนี้ย ยก box set มา มันจะได้ทุกตัวไหม หรือว่าเราต้องสุ่มมาว่า ไม่แน่ใจไม่รู้อะไรเลย รู้แค่ว่ามันมีแบบประมาณนี้ น่ารักมาก คือเราชอบดูเทเลทับบี้มากเลยอะตอนเด็กอะเราก็เลยคิดว่าเออเราลองซื้อมาแกะดูดีกว่า ถ้าเราพูดไม่รู้เรื่องก็ ขอโทษด้วยทุกคน แบบเสียงการ voice over กับการที่เราแบบพูดสดๆมันต่างกันเหมือนกันนะแบบ พูดสดๆมันก็ไม่รู้ ถ้าไม่ได้ list อะไรไว้อะคือเราก็จะไม่รู้ว่าเราจะพูดอะไร แต่บางทีก็ไม่ได้ list นะแบบตอน voice over อะแต่มันเป็นแบบเป็น feel แบบ แก้ได้ไงแต่นี้คือเราพูดไปเลย อันนี้ก็คือซื้อมาจาก Pop Mart ที่ซิดนีย์นะทุกคน เราซื้อที่ตรงเวสต์ฟิลด์อะ นี่ เริ่มเลย ต้องแบบ <laughs> ที่เขาทำอะ คือตอนแรกอะกะจะแบบรอวันที่แบบแต่งหน้าแต่งตัวสวยๆอะไรอย่างงี้ก็คือแบบได้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วคือ วันนี้อดใจไม่ไหวแล้ว ก็เลยอะแต่งหน้าอย่างเดียวพอแต่งตัวช่างมัน <laughs> อยากแกะแล้ว สี่ นี่ ได้ทั้งหมด6กล่อง มาตัวแรกมันจะมีทั้งหมด6ตัวใช่ป่ะแล้วก็มี secret อีกตัวหนึ่ง ก็มารอดูกัน อุ้ย คือมันมีที่แกะตรงนี้ สุดท้ายก็คือต้องแกะหรือเปล่าวะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้วใช่ไหม น้องลาล่า อันนี้ เราเห็นแล้ว นี่มีอันนี้ เป็นตัวนี้ ต่อไปก็คือทิงกี้วิงกี้ ทิงกี้วิงกี้ ต่อไปครับ คือมันมีสิทธิ์ได้ซ้ำไหมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวก็รู้ตอนที่แกะหมด คือถ้าเปิดมาแล้วมันจะเห็นเลยว่าเราได้ตัวอะไร อีกแล้ว คือวิธีแกะที่ถูกต้องคือยังไงก็ไม่รู้ ไม่อยากเห็นไม่อยากเห็นครับ ไม่รู้ว่าเป็นตัวไหน พูมาแล้ว โพกับดิปซี่กล่องที่3ยังไงครับ ยังไงครับ รู้ละ เห็นอันนี้ เห็นอันนี้เรารู้ละ เป็น ดิปซี่กับลาล่า ลาล่า ลาล่า เฮ้ยแต่อันนี้ก็ยังไม่ซ้ำนะเปิดมา ดิปซี่กับลาล่า เดี๋ยวเราจะมาประกอบทีหลัง ติงตองมาก ไม่เห็น โพมาอีกแล้วครับ โพกับทิงกี้วิงกี้ คือหน้าน้องน่ารักมากอะ หน้าแบบ จิ้มลิ้มอะ น่ารักอะ กล่องที่5คือเราจะได้ secret ไหมคิดว่า แอบดูก่อน ว้าว ตัวนี้ ลาล่ากับโพ แล้วก็นูนู ที่ซื้อคอลเลคชันเนี้ยเพราะว่านูนู มีนูนูด้วย น่ารักมาก น่ารักมากอุ้ยดูดิ กล่องสุดท้าย ทุกคนว่าเราจะได้ secret บ้างไหม เราเหลือดิปซี่ ดิปซี่กับทิงกี้วิงกี้ที่เป็น อัน ที่เป็นอันเนี้ยที่เป็นท่ออะ ที่เรายังไม่ได้ แล้วก็ secret secret ก็ได้ไม่ว่ากัน ถ้าแบบ ในเนี้ยไม่ครบ ก็อันนี้เป็น secret secret ส่งมา แกว่าไง ทายมา ทายมา ทายกันมาว่าเราจะได้ secret ไหม อย่าเพิ่งดูจบ ดูให้จบ แต่ว่าก่อนดูทายก่อน แก ไม่ได้ <laughs> เห็นละไม่ได้ อุ้ยแต่ได้ครบทุกไอ้นี่เลยอะทุกรูปเลย จริง คือถ้าเราอยากได้ secret เราต้องเปิดต่อไปอย่างนี้เหรอ แบบไปซื้อสัก ยกกล่องมาแล้วหรือว่า <laughs> ยกกล่องอยู่แล้วเหรอ น้อยน่ารักมาก ไม่ได้ secret แต่ก็น่ารักหมดเลยอะชอบ ก็คือการยกกล่องก็น่าจะเป็นการแบบได้ครบทุกตัว มาเหลือเรามาต่อกันสวนปะที่มันคือหน้าตาน่ารักหมดเลยอะแบบ จิ้มลิ้มอะ โคตรน่ารักอะ น่ารักมาก